วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ
โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะกุศล ธัมมาอกุศล ธัมมา ยากตาธัมมากุศลายสมิงสมเยกา มาวจมังกุศลัง ตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุต รูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวา มนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวา ราภตัสมิงสมเย อัญเยปิอัตปฏิจจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเม มากุศลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย ตระปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญปัจ โยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโย ปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยขปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปาริมานังอุตังอโทจะติริยัญจะสัมภทัง
เวรัง
อาสปตังทิทังจารังนิสิโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิกตมิโทเอตังสติง
ติกายะ
ธัมมเมตังวิหารังอิทามาโหติทิจานุปคัมมาสีลวาทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทัง
นาทิจตุตาปัส
ยังพุทธเนติปิการณียเมตังสุตัง เอาไปรับกุศลบุญตานบนสวรรค์ชั้นฟ้าเอาสุคติเป็นที่ไปเน้อตุยเน้อ บอกไฟสลาบอมเนี่ยบอกไฟสลาบอม แม่งอนขี้เล็กเนี่ยแม่งอนขี้เล็ก เป็นทีมงานเดียวกันถึงชนีรินสิงห์ปราสาทเนี่ย ลีลาเป็นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ พี่น้องศรัทธาญาติโยมเฮาเนอะ ไฟกำลังจะเข้าหาตู้อุ้ยแล้วนะเฮา ก่อนตู้อุ้ยจะมรณภาพนะตอนที่ท่านยัง อาพาธอยู่นั้น เราได้ ประกาศสวดมนต์นะ สวดมนต์ถวายท่าน 3 คืนเนาะ3 คืน ก็อ้างอิงเอาบุญกุศลนั้นได้ถึงยังจิตวิญญาณของตู้อุ้ย เพื่อได้ทราบได้อนุโมทนา เดี๋ยว เรามีบ้านกี่บ้าน เดี๋ยวอย่ามาวัดอ่ะ มีวัดนะ โอกาสนี้ไฟได้เข้าสู่ปราสาทแล้ว ตู้อุ้ยจะได้ ลาจากเราทั้งหลายไปสู่ ธาตุทั้งสี่ตามเก่าตามเดิมตามที่เปิ้นว่าไว้ ไฟไปสู่ไฟน้ำไปสู่น้ำลมสู่ลมดินจะไปสู่ดิน ขอให้ตู้อุ้ย เอาตั้งหน้าเปลี่ยนไปบุญกินบุญตานตู้อุ้ยจะได้ ไปดีไปงามสืบไปไปนะอ้าวลดน้ำลดน้ำลดน้ำตามสมควรเนอะ อ้าว อ้าว อ้าวตามยังมันก็ตามยังมัน
เออ
โอกาสนี้อาจจะได้แจกมาม่าเด้อแจกมาม่าแจกมาม่า พ่อหลวงภูมิพัฒน์เจริญปิยวิวัฒน์ ผู้ช่วยสมชายผู้ช่วย ชานนท์เนอะช่วยกันแจกช่วยกันแจก พี่น้องสถานมาอยู่ทางนอกกันเด้อมาอยู่ทางนอกแล้วก็แจกมาม่าแจกแล้วก็เข้าไปทางในเนาะ แจกแล้วเข้าไปทางในเนาะ อันนั้นก็ไปตามยามเปิ้ลแล้วก็ พอรับ มาม่าแล้วเนาะรับมาม่าที่เรียบร้อยแล้วก็ เราจะได้ ไป เจิญสรีระร่างพ่อหลวงปันที่มาเข้ามาที่วัดของเราเราก็จะได้ทำพิธี รดน้ำต่อไปนะ อ้าวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทางชลบมาที่ประตูวัดด่วนชลบมาที่ประตูวัดมาช่วยกันแจกมาช่วยกันแจกเด้อช่วยกันแจกตามบัตรช่วยกันแจกตามบัตร เอาลงไปเลยเนาะลงไปเลย เฮา ทำด้วยดีมาโดยตลอดนะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยดีมาโดยตลอดอาจจะไปเฮือมาดีแตกตอนแจกมาม่าเด้อ ห้ามฮือดีแตกห้ามฮือมาขี้โลกกับตอนแจกมาม่านะ มาม่าก็แค่มาม่าราคาบ่กี่บาท มีแจกทุกคนเนอะแจกทุกคนครบทุกคนบ่ต้องรีบบ่ต้องฟัง บ่ต้องรีบบ่ต้องฟังแจกฮือได้ครบทุกคน ถ้าคนใดว่า มันวิทย์ตัดคนใดซ้อซื้อเพื่อใหม่นะเพราะฉะนั้นบ่ต้องฟังบ่ต้องฟัง ทางชลบช่วยกันแจกช่วยกันแจกระวังโควิดเด้อระวังโควิดระวังโควิด ระวังโควิดระวังโควิด เอ้าตามยามมัน ตามยามมัน ที่ว่า ว่ากันแล้วเนาะว่ากันแล้ว ทางคณะกรรมการทางชลบ เขาใส่เครื่องแบบหมดเนาะเนาะนี่เนาะ ชลบ สามชุดอะ สามชุดเนาะ สามชุด เอาก็หลง ว่ากันแล้วเด้อ ชลบ สามชุดนะชลบบ้านหนองของเรามีสามชุด ชลบชุดของ ผู้ช่วยสมชาย ชลบชุดของผู้ช่วยสมชาย ชลบชุดผู้ช่วยสมชายที่อยู่ อำนวยความสะดวกเรื่องศรัทธาเด้อ ชลบ อันคนที่มันได้บัตรก็ได้กันนะ โอ้เดี๋ยวบัตรนี่ได้บัตรเฮ้ยได้บัตร คนที่มันได้บัตรมันจะได้อะได้อะ เดี๋ยวได้ บัตร ต้องเอาบัตรมาแลกอะเอาบัตรมาแลก ได้อันได้อันได้บัตร คนที่เอาไปเอาจะได้ เดี๋ยว เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนได้ คนเอาบัตรมาแลกอะบัตรมาแลกบัตรมาแลก ถ้าคนที่มีบัตรมันจะได้อะได้ เอาบัตรมาแลกเอาบัตรมาแลกเอา ระวังระวังระวัง เอาบัตรมาแลกเด้อเอาบัตรมาแลกเอาบัตรมาแลก ว่าแลกกันก็หาเก่าหาของมาของได้ของเราอะโอ้โห ได้วางได้วางเด้อ แจกแจกนะ บัตรมาแลกบัตรมาแลกบัตรมาแลก บัตรมาได้ห้องก็ได้เอาบัตรได้ห้องก็ได้ ความดีมันออกแล้วความดีมันออกแล้ว ที่แจก ความดีมาแลกกับคนว่าราคา10 บาทนะ ชลบ ผู้ช่วย ชาย ที่อยู่ในวัดเด้อ ที่อยู่อำนวยความสะดวก ภายในวัดก่อน ดูแลเรื่องการเรื่องงาน ดูแลพี่น้องศรัทธา อำนวยความสะดวกพี่น้องศรัทธาก่อน แล้วก็ชลบ ชุดของผู้ช่วย อานนท์ ชลบชุดผู้ช่วยอานนท์ครับ ชลบชุดที่3เอาไปบ้านพ่อหลวงกันเด้อ ไปบ้านพ่อหลวงกัน ไปบ้านพ่อหลวงกัน ชลบชุดที่2คือเอาไว้ค่าชุดของผู้ช่วยสมชาย นอกนั้นเอาไปที่บ้านพ่อหลวงกันเด้อ ตอนนี้ ศพของพ่อหลวงฝังอยู่ที่บ้านนะที่บ้าน ก็คือชลบชุดผู้ช่วย สมชาย ดูแลความสะดวกดูแลความเรียบร้อยที่วัดให้เรียบร้อย ดูแลอำนวยความสะดวกพี่น้องศรัทธาให้เรียบร้อย แล้วก็ชลบแห่งสองชุดแห่งสองชุดดูแลที่บ้านพ่อหลวงกัน แล้วก็เราจะได้ นำศพพ่อหลวงกันมาวัด นิมนต์สามเณรนี่เนอะสามเณรวัดเราทั้งสามองค์ เรียนเชิญชุดของบ้านพ่อหลวงกัน ชุดของบ้านพ่อหลวงกันแล้วก็เราจะแบกมาเอาชลบแบกศพมา แบกกองแบกหีบมา อสม. นี่แบ่งกันได้ก่อน แบ่งกัน อสม. นี่เฮาจัดก๋านแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ามันจะเป๋นโควิดก็เป๋นทั่วงานแล้ว เดี๋ยวนะ เอาไหนได้ไหนละ ผู้ช่วยสมชายอยู่นี่ อยู่นี่กับ ชลบ. ชุดผู้ช่วยสมชายมีกี่คน 10 คน ชลบ. ชุดผู้ช่วยสมชายคืออยู่ในวัดเนอะ เขาอยู่วัด ดูแลจัดก๋านภายในวัด อำนวยความสะดวกส่งปี้น้องศรัทธา ตี้หื้อเกียรติมาร่วมงานตุ๊อุ๊ยคำปิ๊กบ้านด้วยความสวัสดิภาพเรียบร้อยก่อน ส่วน ชลบ. แถมสองชุด เฮาไปพร้อมกั๋นตี้บ้านป้อหลวงปั๋น แล้วก็เฮาจะไปแบกไปหามป้อหลวงปั๋นมาวัด แล้วเฮาจะมาน้ำศพนะ รดน้ำศพ ปี้น้องศรัทธาเฮาเกียมน้ำขมิ้นส้มป่อยโตย หลวงพ่อพระครูสังวรประภัสได้ไปประพรมน้ำมนต์ละนะ ตี้ศาลา หื้อ บ่หื้อว่าศพต่อศพละนะ บ่หื้อว่าเป๋นศพต่อศพอย่างใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ